อันนี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิ คำว่านั่งขัดสมาธินั้นคือให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายตั้งตัวให้เที่ยงตรง แล้วก็หลับตา ตาเวลานี้ไม่ต้องดูอะไร เพราะว่าถ้าเรานั่งสมาธิภาวนาแล้ว ร่างกายก็อยู่กับที่ ไม่มีภัยอันตรายใดๆ ตาจึงเรียกว่าไม่เกี่ยว การฟังธรรม การนั่งสมาธิภาวนา เกี่ยวกับทางโสตทางหู พร้อมกับจิตใจภายใน ฟังอุบายธรรมต่างๆ คำว่าพระธรรม มีอยู่ในโลก มีอยู่ในพุทธศาสนา ไม่ใช่ว่ามันเพิ่งมีในพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งมาตรัส คือตั้งแต่โลกนี้ตั้งมา มีมนุษย์และเทวดาอินทร์พรหม ก็มีพระพุทธเจ้า มาตรัสมาเทศนา มาสั่งมาสอน เป็นพุทธันดรพุทธันดรมา ศาสนาศาสนาธรรมคำสอนนั้น ที่ว่ามันหมดไปสิ้นไป มันก็ไม่ใช่มันหมด มันหมดศรัทธาคน ผู้จะประพฤติตามปฏิบัติตาม ผู้จะภาวนาตามพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าไปสู่นิพพานมันหมดไป ไม่มีใครจะไป มีแต่คนจะอยู่ จะอยู่ในโลกนี้ แต่ยังไม่ไป พระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ ท่านเสด็จ ดับขันเข้าสู่นฤพาน แต่คนในโลกนี้เขาก็ยังไม่ไป เขาจะอยู่ต่อไปอีก พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ว่า ใครจะอยู่ไปก็เป็นสิทธิของบุคคลที่จะอยู่ไป แต่ท่านก็เตือนไว้ว่าการอยู่ในโลกนั้น ไม่ใช่มันมีความสุขอย่างเดียว ความสุขนั้นมีน้อยนิดเดียวเท่าปลายเข็ม แต่ความทุกข์นั้นท่านว่ามันมีมากมาย กว้างใหญ่ไพศาลความทุกข์อยู่ที่ไหนก็เหมือนกับแผ่นดินเต็มไปด้วยแผ่นดินก็คือเต็มไปด้วยทุกข์ ไปที่ไหนก็เรียกว่าเต็มไปด้วย แม่น้ำลำคลองบึงบางทะเลสาบทะเล มหาสมุทร กว้างใหญ่ไพศาล ก็เป็นอยู่อย่างนี้ คนจะเกิดมาคนจะตายไปคนจะไม่เกิดก็ตาม แผ่นดินท้องฟ้าอากาศ น้ำมหาสมุทรสาครก็มีอยู่อย่างนี้ พวกสัตว์อยู่ในน้ำเขาก็ว่าน้ำสบายดี กว่าบนบก พวกที่อยู่บนบกก็ว่าบนบกสบายดีกว่าอยู่ในน้ำ เรียกว่าสัตว์ทั้งหลายชอบอยู่ในโลกในวัฏฏะสงสาร ไม่ชอบไปสู่นิพพานอันเป็นสถานพ้นความทุกข์ความเดือดร้อนอย่างชาวโลกชาวเราอยู่นี้ทั้งหมด เศรษฐกิจโลกจะดีจะเสื่อมจะเป็นอย่างไรอย่างไร ในเมืองนิพพานในพระนิพพาน ก็ไม่เป็นเหมือนในโลกมนุษย์เราเรียกว่า มีแต่สุขสะดวกสบาย ไม่มีอะไรที่จะให้ทุกข์ให้เดือดร้อน ด้วยเหตุการณ์ใดๆไม่มี เรียกว่ามันพร้อมแล้วว่า มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ มนุษย์สมบัติสมบัติในมนุษย์นี้ จะมีมากมายอย่างไรก็ตามมันยังมีความเดือดร้อน ถ้าเราไม่ภาวนาดู เราก็มองไปว่า เศรษฐีมหาเศรษฐีของโลกนั้นมีความสุขเพราะเขาต้องการอะไรก็ หามาใช้มาสอยได้ทุกอย่างทุกประการเรียกว่ามีความสุข ความสุขนั้นก็เรียกว่าเงิน เงินทองวัตถุเข้าของที่มนุษย์สมมุติขึ้น เมื่อมันใช้สอยได้ก็เรียกว่า ให้ความสุข แต่ว่าความสุขในโลกมนุษย์นี้ ถ้าเราดูให้ดีมันเต็มไปด้วยทุกข์ คือยังไม่มีทรัพย์สินเงินทองก็ดิ้นรนวุ่นวายแสวงหาทรัพย์สินเงินทองหาความสุขความสะดวก อันใดที่โลกเขาว่ามีความสุขเราทุกคนก็ดิ้นรนวุ่นวายแสวงหาเอามา คือเราหารู้ไม่ว่าสิ่งที่เราว่าเป็นความสุขความสบายนั่นแหละ มันให้ความทุกข์นั้นมาก อันให้ความสุขนั้นน้อยหนึ่ง เกือบจะมองไม่เห็น พระพุทธเจ้าท่านจึงรวมว่ามันเป็นทุกข์ ความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บความไข้เป็นทุกข์ความพลัดพรากจากสัตว์และสังขารทั้งหลาย เป็นทุกข์ ความเกิดเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ สิ่งเหล่านี้มันแสดงให้เห็นว่าไม่ใช่สุขแท้มันเป็นสุข เจือปนด้วยอามิส คือไม่ใช่สุข อย่างพระนิพพานนะ เป็นสุขอันเจือปนด้วยอามิสเครื่องล่อใจให้หลงอยู่ แล้วมนุษย์ทั้งหลายก็ มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายก็ติดอยู่ข้องอยู่ คือความสำคัญผิดคิดว่าเป็นความสุข เหมือนเปรียบอุปมาเหมือนอย่างว่าธรรมดามด มดนั้นเมื่อมันได้ เห็นน้ำหวานของหวาน จะเป็นน้ำผึ้งน้ำอ้อย น้ำอะไรก็ตามเป็นของหวาน พวกมดแมงทั้งหลายก็พากันไปกิน ในเวลาที่ยังไม่ถึงที่กินที่ว่า ของหวานนั้นมันก็เป็นความสุข ทีนี้เมื่อลงไปกินแล้ว มันไม่ใช่ความสุข มันเป็นความตาย เราทุกคนย่อมเห็นได้ว่า มดต่างๆเมื่อมันเห็นน้ำตาลเห็นของหวานที่เป็นน้ำมันก็ลงไปกินที่แรกก็กินอยู่ริมๆก็ไม่เป็นเรา ก็ไม่เป็นไร ทีนี้ถ้ากินอยู่ริมที่มันไม่บ่อนที่จะไม่จมนะมันก็ยังไม่พอใจ จะคลานเข้าไปไต่เข้าไปกินให้ได้ลึกมันจะได้สบายมันจะได้หวานเข้าแทนที่มันจะหวาน เลยแข้งขาปีกก็เลยจมลงไปในน้ำอ้อยน้ำตาลที่เป็นน้ำเลยไปตาย ตายเป็นแพตายไปเต็มไปหมด นี่คือว่าความสุขของ โลกมนุษย์ เหมือนมดไปตายในหม้อน้ำอ้อย กินไปก็เลยตายไป แทนที่จะกินแล้วสบายกินแล้วก็ตายจมอยู่ใน หม้อน้ำอ้อยเขา กิเลสในมนุษย์โลก ที่มันผูกมัดลัดลึงเราท่านทั้งหลายให้ติดอยู่ข้องอยู่ ก็เหมือนมดลงไปกินน้ำอ้อยแล้วก็ไปตายอยู่นั้น ในเทวโลก เทวโลกเรียกว่าโลกของเทวดาอยู่ เทวดานั้นกายทิพย์ กินก็ไม่ได้กินเหมือนมนุษย์แต่ว่า นึกอยาก กินอะไรมันก็ลดอันนั้นสิ่งนั้นก็มาถึงเข้า ก็ไปติดอยู่อีกไปคล้องอยู่อีก พระนิพพานนั้นท่านว่าอยู่เหนือโลก เหนือสิ่งใดๆ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่มาตรัสรู้ในโลก ก็มาสอนมาบอก ทั้งมนุษย์โลกทั้งเทวโลกเทวดา ทั้งพรหมโลกโลกของเมืองพรหม ที่มนุษย์และเทวดาอินพรหมติดข้องอยู่ สำคัญผิดคิดว่าเป็นความสุขความสบายพระพุทธเจ้าพระองค์ สอนบอกว่าอย่ามาติดอยู่ข้องอยู่เท่านี้ จงตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญทานรักษาศีลห้าศีลอุโบสถ ฟังเทศน์ฟังธรรมเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ให้จิตใจ ดิ่งน้อมไปสู่นิพพาน คือไม่ให้ติดโยข้องอยู่เท่าที่ความ สุขสบายที่เราว่าสุขสบาย ไปให้มันข้ามไปให้มันพ้นไป แล้วเมื่อถึงที่สุดคือพระนิพพานที่เราต้องการนั้นมันจะรู้แจ้งรู้จริงด้วยตนเอง แล้วว่ามันอิ่มมันพออยากได้อะไรก็ได้ แม้จะไม่เป็นวัตถุก็ตามมันได้ในใจมันสำเร็จความสุขสะดวกสบายในใจนะมันเป็นความสุขภายใน ใจมีความสุขคือใจไม่ทุกข์ ใจไม่ทุกข์ไม่ร้อน กับเศรษฐกิจของโลกเวลามันเสื่อม มันเสื่อมไปไหนมันก็เสื่อมไปที่เก่ามันนั่นแหละมันไม่ไปที่ไหน มันเกิดขึ้นหมดขีดมันก็เสื่อมลงไปโลกนี้เป็นอย่างนี้ทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งวัตถุเข้าของมนุษย์อาศัย มีความเจริญขึ้นแล้วก็เสื่อมไปสิ้นไป ท่านให้ชื่อว่าสังขารทั้งหลาย เมื่อมันเกิดขึ้นมา มันตั้งอยู่ชั่วระยะกาลเวลาเท่านั้น แล้วมันก็เสื่อมไปสิ้นไปหมดไปตามธรรมดาของโลก อันเป็นสถานที่ให้ความทุกข์อยู่ตลอดกาล ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า นิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุข เมื่อถึงนิพพานแล้วความทุกข์อย่างคนเราเป็นอยู่ก็ไม่มี มีแต่ความสุขความพอใจความ เรียกว่า บอกเป็นภาษาคนเราไม่ถูก แต่ว่า เราต้องภาวนาไปให้ถึง อย่าไปกลัวว่ามันจะหมดจะสิ้นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็จะไม่ได้ความสุข ต้องไปถึงไปให้ถึงเสียก่อน ถ้าไม่พอใจจะกลับมาพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ว่า แต่ว่าต้องไปให้ถึง ถ้าไปยังไม่ถึงยังไม่รู้แจ้งด้วยตนเอง ฟังแต่คนอื่นว่าพระท่านสอนท่านบอกอันนั้นมันเป็นเพียงคำบอกคำสอน ที่เรายังไม่ถึง ถ้าไปถึงแล้วก็เหมือนเราไปถึงบ้านนั้นเมืองนี้ โดยเฉพาะคือว่าเรามาสู่ สถานที่วิเวกสถานที่ภาวนา อย่างถ้ำผาปล่องนี่แหละ ถ้าเราฟังแต่คนอื่นเขาพูดเขาว่ามันก็ วาดภาพไปได้อย่างหนึ่ง แต่เรายังมาไม่ถึง แต่เมื่อเรามาถึงแล้วเราจะเห็นสภาพ ถ้ำผาปล่อง ด้วยตนเอง มันเป็นอย่างไร เป็นสภาพไหน ตั้งอยู่อย่างไร มันจะผ่านด้วยตนเอง แล้วมันจะรู้จะเข้าใจในนั้นแหละ จึงให้พากันตั้งอกตั้งใจ ปฏิบัติภาวนาจนเกิดสติปัญญาวิชาความรู้ ในทางธรรมะ จึงจะเข้าใจแจ่มแจ้ง ถ้าหากว่าเราฟังแต่ข่าวเล่าลือ ฟังข่าวเล่าลือ เรายังไม่ถึง ยังไปไม่ถึง ทำไม่ได้ไปไม่ถึง ก็อย่าเพื่อท้อถอย เพียรพยายาม พยายามไปทีละน้อยละน้อย มันก็ไปได้ถึงได้ ด้วยความเพียร คือความไม่ท้อถอยในจิตในใจ อันการบุญการกุศลที่เราประกอบกระทำ อย่างเรามาทอดผ้าป่าทอดกฐิน สำเร็จแล้วบุญมันอยู่ที่ใจมัน บุญอยู่ที่ใจถ้าใจไม่ภาวนามันก็มองไม่เห็นชัด คือมองเห็นแต่ว่า ลายเสีย เราไม่มองเห็นลายได้ แต่ถ้าผู้ภาวนาประกอบ ในจิตในใจให้จิตใจสงบระงับ จะมองเห็นได้ทั้งรายรับและรายจ่าย รายได้รายเสีย รายที่ได้มามันอยู่ตรงไหนก็รู้ด้วยตนเอง คือเมื่อคนเราทำบุญทำทาน เสร็จแล้วมันเป็นความสุขใจ แม้ร่างกายจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อหิวบ้างเป็นธรรมดาของโลกประขันแต่จิตใจมันดี ได้ใจเสียสละ ได้ใจปล่อยใจวางได้ใจเย็นใจสบาย ใจร้อนไม่ค่อยมี มีแต่ใจสบาย เรียกว่าบุญ บุญนั้นเมื่อเราทำมันก็มีความทุกข์เหมือนกันแต่ว่าเมื่อผลที่จะได้มาในปัจจุบันต่อไปข้างหน้านั้นเป็นผลความสุข ความสุขนั้นเราไม่ต้องไปหาที่อื่นมันมีอยู่ในกายวาจาจิตของคนเรา ท่านว่าบุญนั้นเหมือนกับเงาติดตัวคนเราไปทุกเวลา วันไหน ถ้ามีแดดก็จะเห็นเงาตัวเอง ร่างกายยืนเงาก็ยืน ร่างกายเดินเงาก็เดิน ร่างกายนั่งเงาก็นั่ง ร่างกายนอนเราเงาก็นอน ติดตามเหมือนเงาตามตัว ท่านว่าอย่างนั้น ถึงกันนั้นความเชื่อของคนเรามันก็ มองไม่เห็น แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นเมื่อมาถึงตัวเรา ถ้ามันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆมันก็กำหนดไม่ได้ แต่มันเป็นความสุขใหญ่ขึ้นมานั่นแหละ มันก็มองเห็นแหละ เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านบำเพ็ญมา4 อสงไขยแสนมหากัปบ้าง 8 อสงไขยแสนมหากัปบ้าง 16 อสงไขยแสนมหากัปบ้าง เวลาท่านบำเพ็ญอยู่ มันก็มองไม่เห็นชัด เมื่อได้สำเร็จดังความมุ่งมา่ปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ท่านก็เห็นด้วยตนเอง แม้คนทั้งหลายก็เห็น อย่างพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ อะไรอะไรท่านก็ทำทุกอย่างเรียกว่าทำบุญ บุญนั้นให้ผล จนกระทั่งที่คนเราเห็นได้ก็คือว่า มีรัศมี6ประการ เป็นซ่อสว่างรอบพระวรกาย ไม่ว่าพระพุทธเจ้าจะเสด็จไปไหนมาไหน รัศมี6ประการก็ มีตลอดทั้งกลางวันกลางคืน กลางคืนก็ไม่ต้องจุดไฟ คือว่าไฟรัศมีจ้าไป ไม่ต้องใช้ไฟฉายไฟฟ้า มันดีกว่าไฟฟ้า ดีกว่าไฟฉาย ไฟฉายก็เพียงส่องทางไปได้เฉพาะ แต่ความสว่างแจ้งของรัศมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเรียกว่าแจ้งไปหมด นั่นแหละคือว่าบุญเมื่อมันสำเร็จแล้ว มากมาย เกินคาดหมาย เกินคนเราคาดหมาย ว่ามันเป็นไปไม่ได้ก็เป็นไปได้ ที่คนเราธรรมดาเห็นว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าบุญบารมี ผู้มีบุญอย่างพระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลายนั้น มันเป็นความสุขภายใน ทั้งพระองค์ของท่านด้วย ทั้งพุทธบริษัททั้งหลายด้วย พุทธบริษัทก็คือภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา หมายถึงญาติโยมทั่วไปก็ย่อมเห็นบุญเห็นกุศล ว่าบุญกุศลพระพุทธเจ้านั้นใหญ่ยิ่ง มีอะไรอะไรพิเศษ เกินกว่าที่เราคาดหวัง สิ่งที่เราไม่เห็นถ้าไปเกิดในสมัยนั้นเราก็ได้เห็น ได้เห็นได้รู้ได้เข้าใจว่ามันมีจริงๆ แต่มาสมัยนี้เรียกว่ามันห่างไกลออกมา คนเรามันก็มองไม่เห็น คือเห็นแต่คนทำไม่ดี คนทำไม่ดีนั่นเห็นลงข่าวคราว อะไรที่ไม่ดี แต่สมัยครั้งพุทธกาล สมัยพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ข่าวร้ายไม่ค่อยจะมี มีแต่ข่าวดี ข่าวสุขข่าวสบายมากกว่าข่าวทุกข์ นั่นแหละท่านว่าบุญที่เราทำแล้วก็ มองให้มันเห็น คือมันยังไม่ได้ไม่ถึงก็ตามให้เห็นว่า มันไม่ไปไหน เหมือนเงาติดตามตัวคนเรานั่นแหละ แต่ว่าถ้าวันไหนมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนตกมันก็มองไม่เห็นเงา แต่ถ้าวันไหนมันแดดออก ร้อนจ้าแล้วก็ไปยืนเถิด ในที่แดด จะเห็นเงา เงานั้นมัน มีตัวที่ไหนมันก็มีเงาที่นั้น คนทำบุญทำบาปมันก็เป็นเงาเป็นของอยู่ในนั้นแหละ คนทำบาป บาปก็อยู่ในตัวของคนนั้นอยู่ในกายวาจาจิตของคนนั้น เมื่อบาปให้ผลเป็นทุกข์ ทุกข์อย่างไร คันว่าตกนรกก็ไม่ไปเห็นหม้อนรกแท้ก็ดูหม้อนรกเมืองคนเอา หม้อนรกเมืองคนก็ความทุกข์ความเดือดร้อนของคน ถ้าเป็นหม้อนรกหน่วยใหญ่ๆหน่อยก็คือว่าจังหวัดหนึ่งๆเขาก็สร้างคุกสร้างตารางไว้ เมื่อคนทำบาปมากผิดกฎหมายบ้านเมืองก็เอาไปกักกันไว้ตัดสิทธิ์ ให้อยู่ในที่จำกัด ไปเที่ยวเตร่ อย่างใจชอบไม่ได้แหละ นั่นแหละคือว่าเป็นหม้อนรกเมืองคน มีความทุกข์ที่สุด แต่เมื่อคนเราอยู่ทางนอกก็มองไม่เห็น ถ้าเข้าไปในคุกในตารางในเรือนจำมันจะบอกให้เห็น ให้รู้ให้เข้าใจ มันมีความทุกข์ ลำบาก บางคนถ้าบางเรือนจำมันมากแล้วก็ นอนก็เบียดกันนะ นอนเหยียดแข้งเหยียดขาสุดหัวสุดตีนก็ไม่ได้ ต้องนอนขดมันจึงได้หลายคน เป็นแถวไป อะไรอะไรก็บังคับบัญชาเอาบ่ได้ก็ไม่ทำก็ไม่ได้ นี่แหละคือว่าทุกข์ของคนนอกนั้นยังจะมาทุกข์ภายนอก ที่ยังไม่ไปอยู่ในที่กักกันมันก็มีความทุกข์อยู่แต่ว่ามองไม่เห็น ถ้าภาวนาพุทโธพุทโธในใจของเราแล้วจะเห็นได้เข้าใจได้ เพราะใจเป็นผู้เห็นไม่ใช่ตาเป็นผู้เห็น ตานี้มันเป็นกล้อง เป็นแก้วตาสำหรับให้มองเห็นเท่านั้น จิตใจภายใน จิตใจใครมีสติดีมีสมาธิดีมีปัญญาดี ก็มองเห็นได้ไกลกว่ากันไป เหตุนั้นผู้ปฏิบัติภาวนาพุทโธในใจก็อย่าไปท้อแท้อ่อนแอบำเพ็ญไป กว่ามันจะถึงซึ่งความมุ่งมา่ปรารถนานั้นก็ย่อมเป็นเวลายาวนานบ้าง เป็นธรรมดา นี่เป็นเครื่องตักเตือนเราท่านทั้งหลายให้รู้จักว่าคนทำบุญบุญให้ผลเป็นสุข คนใดทำบาป บาปให้ผลเป็นทุกข์ เมื่อมันทุกข์แล้วแก้ไม่ได้เพราะมันเป็นผลทุกข์มันต้องเสวยผลอันนั้นไปจนหมด แล้วจึงจะไปถึงที่ว่าสุขกายสบายใจ นี่เป็นอุบายเตือนให้เราท่านทั้งหลาย ตั้งใจให้มั่นก็จะรู้ได้เข้าใจในจิตใจของตน เป็นคำเตือนใจเราท่านทั้งหลายไว้ เป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติ เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็คงได้รับความสุขความเจริญ เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้